สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสอง
ค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงขายาวเด็กนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมนะคะเป็นงานญี่ปุ่นกับงานอเมริการอตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะคะลูกค้าจ๋าราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนักนะ สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า
สามสิบบาทค่ะ
สามสิบ บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะสามสิบบาทได้แก๊ปค่ะลูกค้าค่ะแก๊ปมาเลยนะคะ
สามสิบบาทได้แกร็บเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋าสามสิบบาทได้แกร็บนะคะ
โอ้โห ค่ะ อ่ะต่อด้วยแก๊ปค่ะพี่แอ๋วค่ะแก๊ปมาอีกแล้วค่ะลูกค้าค่ะกระสอบนี้
อ่า ไปต่อที่ลีจ้า
ค่ะ ป้าดไม่ยอมแพ้กันเลยบอก
ไม่ยอมจ้า
ป้าดอาริโซนาจ้า อาริโซนาก็มานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแก๊ปก็มานะลูกค้าจ๋าอาริโซนาก็มานะลูกค้าจ๋าแบรนด์จะเยอะๆนิดหนึ่งนะลูกค้าจ๋ายังคงเป็นขายาวนะลูกค้าจ๋าขายาวล้วนขายาวเด็กล้วน
ค่ะ มาค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายาวล้วนเด็กนะลูกค้าจ๋ากลับกัน
เด็กล้วนค่ะ
อ่ะขายาวเด็กล้วนไปต่อที่โอนาวีจ้า
ใช่ค่ะ ป้า ลูกค้าค่ะ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นได้แบรนด์รีวิวนะคะแบรนด์ตามที่เรารีวิวเลยนะจ๊ะ
ใช่จ้าลูกค้าจ๋าแบรนด์ถือว่าหลากหลายนะลูกค้าจ๋าเป็นขายาวเด็กอาจจะมีตั้งแต่เด็กเล็กยันเด็กโตจะโตนิดนึงนะลูกค้าจ๋าค้ามาหมดนะลูกค้าจ๋าไปต่อที่ทอมมี่จ้า
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ป้า ทอมมี่
แบรนด์ไม่พักฟังไม่ผิดค่ะ
อ่ะอาริโซนาค่ะ
สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้ะฟังไม่ผิดจ้ะลูกค้าจ๋าราคา สี่พันห้าร้อยบาทเท่านั้นจ้า
ห้าร้อยบาท ใช่ค่ะลูกค้าขาคะมาเลยนะคะทั้งแบบว่าเนื้อผ้าคอตตอนเนื้อผ้ายีนนะคะลูกค้าค่ะมีคะคะมาอยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะค้ามาถามหาเนื้อผ้าอะไรมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าจะ
ใช่ค่ะ โอนาวีค่ะ
เป็นเรื่องแบรนด์ก็จะแบบว่าเยอะๆนิดนึง
ใช่ค่ะ
นะคะแต่ว่าเรื่องแท้ไม่แท้เราไม่ได้การันตีเน้นย้ำที่คุณภาพเกรด
ค่ะ
A ค่ะลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดนะคะอาจเจอบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ ค่ะอาจจะมีเจอบ้างนะคะแต่แนะนำค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมเลยนะคะลูกค้าค่ะอุ้ยพี่แอล
ยังไง
ไปค่ะ
มือหนึ่ง
มือหนึ่งมือหนึ่งมาเลยค่ะลูกค้าค่ะป้าสวยๆยั่วๆเลยนะคะลูกค้าค่ะอยู่ในนี้ต้นทุนสามสิบบาทได้รีวายค่ะลูกค้าค่ะได้แก๊ปค่ะได้โอนาวีค่ะได้อาริโซนาค่ะลูกค้าค่ะป้าดแบรนด์แบรนด์ของเขานะคะลูกค้าค่ะค่ะค่ะมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าค่ะค่ะเขามาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มอย่ารอช้ากันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าจ๋ากับหมวดรายการนี้โอ้เป็น
ค่ะ
Quicksilver
ป้าด
อ่าตัวนี้เป็นของ Quicksilver ค่ะลูกค้าจ๋ากับเป็นหมวดกับโอ้ย
ค่ะ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยกางเกงขายาวเด็กนะลูกค้าจ๋ากับหมวดกางเกงขายาวเด็กนะคะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ ค่ะ
สี่พันห้า
ห้าร้อยบาท
ร้อยบาทนะคะ
ใช่ค่ะ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะขายงานเสื้อผ้าเด็กอยู่แล้วแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมเลย ลูกค้าเอาไปจับเซ็ตจับ match ก็ได้ขายเชิ้ตเด็กอยู่แล้วเอาไป mix เอาไป match คู่กันได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าเอาไป match ใส่กันนะคะลูกค้าจ๋าหรือขายของเด็กอยู่แล้ว
ค่ะ
เอาไปขึ้นไม้แขวนขายก็ยังได้นะคะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นสามสิบบาทสามสิบบาทมีแบรนด์จ้า
ค่ะ ได้ค่ะ สาม บาท แก๊ปค่ะ
มีแบรนด์
รีวายค่ะ
มีแบรนด์
เอานาเวค่ะ
มีแบรนด์
เอ่ออะไรนะ ลืมไปแล้วพี่แอลเมื่อวานอะไรนะคะแก๊ปไปแล้วค่ะ
ยับไปยัง ยับไปยัง โอนาวี
ไปแล้วค่ะ
รีวาย
ไปแล้วค่ะ
อาริโซนา
อ่ามีใช่ค่ะ
อ่าแบรนด์ถือว่าหลากหลายนะคะลูกค้าจ๋าแต่แท้ไม่แท้เหมือนที่แจ้งเราไม่ได้การันตีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะเรื่องแบรนด์ไม่แบรนด์นะคะ ลูกค้าค่ะมีค่ะเขาอยู่ในนี้แต่เน้นย้ำค่ะลูกค้าค่ะกระสอบนี้ สี่สิบห้ากิโล สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ลูกค้า ซี เอฟ ได้เลยนะคะ เอาไปซักเอาไปรีดนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถขึ้นไม้แขวนได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ใกล้เทศกาลท่องเที่ยวมาแล้วลูกค้าค่ะหมวดนี้นะคะ ใส่เที่ยวใส่เล่นใส่อยู่บ้านได้นะคะอ่ะโอนาวีค่ะ
จ้าค่ะช่วงนี้ summer นะ
ใช่ค่ะ
เด็กปิดเทอมนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
summer ช่วงเด็กปิดเทอมนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถอ่าเอาไปขายนะลูกค้าจ๋าจะเป็นหน้าโรงเรียนจะเป็นเขตว่าใกล้ๆโรงเรียนก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะจะตลาดสดตลาดนัดจะขึ้นห้องขึ้นห้างได้หมด
ได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ยังไงก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าหมวดนี้เป็นคุณภาพเกรดเอนะคะลูกค้าจ๋าสามารถนำไปขายได้นะคะ
ค่ะ ซาร่าบอยค่ะ ลูกค้าค่ะป๊าดแบรนด์ของเขามีค้ามาอยู่ในนี้เลย มีทั้งโซนที่เอ่อญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีทั้งโซน ยู เอส เอ นะคะ ลูกค้าค่ะราคามาอยู่ในนี้เพราะหมวดนี้นะคะค้ามาทั้งงานญี่ปุ่นและงาน ยู เอส เอ แต่เน้นย้ำค่ะลูกค้าค่ะ สี่พันห้าร้อย บาทได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะอุ้ยเท่จัง
Uniqlo ค่ะ
ตัวสีดำเท่มาก
อุ้ยแต่งแต่งขาใช่ค่ะ
เป็นเหมือนของผู้ใหญ่ อ่ะตัวนี้ก็น่ารักค่ะ
ค่ะ
เป็นผ้าสีเป็นสแลกนะลูกค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบรวมทุกเนื้อผ้านะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้เลยนะลูกค้าจ๋าจะเป็นเนื้อผ้าต่างๆก็รวมๆมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าอ่าแล้วแต่ลูกเนาะบางกระสอบเป็นเนื้อยีนเยอะนะลูกค้าจ๋าบางกระสอบนะลูกค้าจ๋าอาจจะเป็นเนื้อผ้ายืดมาเยอะอันนี้แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะ
ค่ะ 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 อ่ะใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ลูกค้าค่ะ อุ้ยแบรนด์ไม่พักเลยนะ มีโอนาวี มี Uniqlo
โปโลจ้ามี Quiksilver
ป๊าด
นะลูกค้าจ๋าแล้วก็มีเป็นโปโลนะคะ
ค่ะ รีวายค่ะ แก๊ปค่ะ ลูกค้าค่ะ คือหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักกันก็มีนะคะ เป็นแบรนด์ฝั่งบ้านเขาก็มานะคะ ลูกค้าค่ะ แต่ยังคงเป็นกางเกงเด็กขายาวนะคะ
ใช่ค่ะเอาไปต่อที่แบรนด์โอนาวีนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าค่ะ แนะนำแนะนำเลยนะคะ เอาไปไลฟ์สดขายก็ได้นะคะ ลูกค้าค่ะ หรือมีหน้าร้านอยู่แล้วนะคะ เอาไปแขวนขายก็ได้ ไปจับเซ็ตยิ่งทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าส่วนมากก็จะเป็นทั้งทรงตรงทรงเดฟทรงม้า
ค่ะ
นะลูกค้าจ๋ากระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าคาคะมาหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าขาเขามาหมดนะคะ
แก๊ปค่ะ ใช่ค่ะ อุ้ยเท่มากเลยนะ เหมือนงานผู้ใหญ่เลยลูกค้าค่ะ คือแบบใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมีค้ามาอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ซื้อเอ่อขายอยู่แล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะ ซื้อครบ สองหมื่น ได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะอ่ะโอนาวีนะคะ
ใช่ค่ะ ไปต่อที่แก๊ปนะคะ
ปาดแบรนด์แก๊ปโอนาวีนี่คือแบบว่ามาแบบประชันกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นของแก๊ปนะคะ
อ่ะ ต่อด้วยแก๊ปค่ะพี่แอลค่ะต่อด้วยแก๊ปค่ะ
อ่าแก๊ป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 มาเรียงๆกันเลย
ใช่ค่ะ ค้าส่งค้าไซส์มาด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะแนะนำเลยหมวดนี้นะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ลูกค้าค่ะลูกค้าท่านใดที่เป็นสมาชิกกับทางบัคอยู่แล้ว สนใจรายการโปรนะคะ ลูกค้าค่ะสามารถทักสอบถามพนักงานโดยตรงได้นะคะ หรือว่าทักหาแอดมินได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้เป็น สมาชิกกับทางบัคนะคะ ลูกค้าค่ะซื้อยอดครบ สองหมื่น บาทนะคะ ภายในเดือนนะคะ จะได้ส่วนลดด้วย หนึ่งพัน บาท หรือลูกค้าสนใจรายการโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งของเรานะคะ สามารถซื้อให้ครบ สองหมื่น ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าก็ถือว่าได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะคุ้มๆนะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าก่อนไปรับประทานอาหารเที่ยงนะคะลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะลูกค้าจ๋าให้ด้วยนะคะ
โอนาเวค่ะ ค่ะ มาให้พี่แอลหนูโอนาวีสองตัวซ้อนเลยนะ
เออแบรนด์เยอะมาก
แบรนด์เยอะจริงๆนะคะ
แบรนด์เยอะจริงค่ะ
ต่อด้วย Wrangler ค่ะพี่แอลค่ะ Wrangler ค่ะ Wrangler ก็มานะคะ ป้าถามหาแบรนด์มีอยู่ในนี้นะคะ ถามหาเรื่องไซส์ก็คะมาเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องเอวก็ค้ามีแต่เอวยางยืดเอว
ค่ะ
อ่าเอวซิปเอวตะขอนะคะลูกค้าจ๋าติดมาคะมาหมดเลยนะคะอันนี้เป็นเพียงประมาณการค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นหมวดกางเกงขายาวเด็กนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมงานญี่ปุ่นงานเมการถไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋าประมาณการนะคะสามสิบบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ ฝากไว้อีกสองช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณ